หมอกลางเคยทำคลอดไหมคะ อืม ต้องเคยสิครับ การทำคลอดเนี่ยเป็นพื้นฐานของหมอทุกคนนะครับ จบมาเนี่ยต้องทำเป็น นักเรียนแพทย์ปีสี่ ปีห้า ปีหกเนี่ยต้องวนสู่หมดเลย แต่ละปีมันก็เจาะลึกขึ้นเรื่อยๆ ปีหกเนี่ยพอจะคุมน้องทำคลอดได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเคสคลอดที่ complicate อย่างเช่นข้อทับก้น รกพันคอ อันนั้นต้องให้เฉพาะทางสูเขาเป็นคนจัดการแล้วนะครับ อ่ะ มาเรื่องเมาส์ของเรา ตอนนั้นอยู่ปีหกครับ เรียกว่า extern อยู่เวรห้องคลอดสวนดอก อยู่กับพี่ intern ชื่อพี่อครับ อี พี อเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเล่าตอนเรื่องผี แล้วก็มีน้องปีสี่มาวนอยู่ด้วย สักประมาณ หกเจ็ด คนนะครับ ก็จะได้ดูแลน้องนิดหน่อย น้องปีสี่เนี่ยเขาต้องเก็บเคสทำคลอด เก็บเคสไม่ครบก็ไม่ผ่าน ตอนนั้นน่าจะสักประมาณตีสองนะครับ ผมกับพี่ออก็นอนอยู่อีกห้องหนึ่งครับ ใส่หมวกนอนงี้แหละ ไม่ได้เป็นห่วงผมเผ้าอะไรทั้งนั้นครับ เพราะว่าสภาพมันไม่ได้อยู่แล้ว เสียงโทรศัพท์ดังครับ ตามไปทำคลอด ทุกคนครับ เสียงโทรศัพท์ห้องคลอดสวนดอกเนี่ยดังหายเลยครับ เสียงนาฬิกาปลุก iPhone ว่าทุเรศขนาดไหน อีนี่ทุเรศกว่าสิบเท่าครับ เสียงไม่เหมือนโทรศัพท์อะเสียงเหมือนไอ้ fennec fox มันกรี๊ดอะ ผมมาต้องตื่นขึ้นมาตลอดเลยครับเป็นคนตื่นง่ายอยู่แล้วด้วย แต่อีพีอเนี่ยไม่เคยตื่นเลยนะ อีดอก อ่ะ รับ extern มีเคสทำคลอดค่ะกำลังไปครับพี่ฝากตามปีสี่ด้วยนะครับ แล้วผมก็เดินไปห้องคลอดครับ พี่พยาบาลก็เอาคุณแม่ขึ้นขายอย่างเรียบร้อยแล้ว ผมก็ดูประวัติเมาส์มอยคุณแม่ให้คุณแม่เขาสบายอกสบายใจนะครับ แล้วก็ตรวจภายในเช็คนู่นเช็คนี่อู้ปากมดลูกเปิดเยอะแล้วครับ อีกนิดนึงจะคลอดแล้วนะเนี่ย แล้วปีสี่มันไปไหนวะ ผมก็เลยให้พี่พยาบาลเขาตามครับ ระหว่างรอน้องเนี่ยผมกลัวไม่ทันก็เลยปูผ้ารอเช็ดฆ่าเชื้อรอนะครับ จริงๆอยากให้น้องมาหัดทำฮะแต่มันกลัวไม่ทันจริงๆ อ่ะอีน้องวิ่งมาแล้ว ชื่อน้องกอนางก็รีบสวมชุดแล้วก็สวมถุงมือ sterile ทุกคนครับ ความพินาศของนักศึกษาแพทย์ปีสี่ก็คือการใส่ถุงมือ sterile มันช่างยากเย็นเหลือเกิน ใส่ผิดใส่ถูกอยู่นั่น แล้วเวลาปีสี่ใส่ถุงมือ sterile เนี่ย พี่พยาบาลเขาจะมายืนจ้องอย่างเงี้ยนะ เกรงเกรงค่ะ พอใส่พลาดปุ๊บ con ย่อมาจาก contaminate นะครับ คือติดเชื้อแล้วทิ้งครับ ใส่ใหม่ ได้ยินเสียงคนไข้ร้องครับอุ้ยมดลูกเริ่มบีบตัวละ อย่าเพิ่งเบ่งนะครับคุณแม่ หมอตรวจภายในเพิ่มนิดนึงนะ มดลูกเปิดสิบเซนแล้ว พร้อมคลอดแล้ว น้องกอเอ้าอีน้องกอ con อีกรอบแล้ว เปลี่ยน ระหว่างที่ไอ้กอมันใส่ถุงมือรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ยนะ ผมยืนลุ้นอยู่อย่างนี้ใช่ไหม หางตาเห็นอะไรดำๆก็ไม่รู้หันไปมอง <gasps> หัวเด็กโผล่มาแล้ว ผมต้องเอามือดันหัวเด็กไว้ก่อน น้องกอ ได้ยัง พี่กลางแป๊บนึงครับ หมดลูกบีบตัว หัวเด็กโดนดันออกมาอีก ผมก็ดันสู้ ไอ้กอ พี่กลางใส่ไม่ได้อะ เฮียพี่พยาบาลครับ ช่วยน้องใส่ถุงมือหน่อยนะ พี่พยาบาลเขาจะแหกถุงมือให้แล้วเราก็เอามือยัดลงไปได้เลยก็จะเร็ว ถ้าเป็นจันหมอเขาจะแหกถุงมือให้ไงเขาไม่มาทำให้นักศึกษาแพทย์แต่อันเนี้ยไม่ได้แล้วจริง ๆ สรุปกว่าไอ้กอจะใส่เสร็จ เด็กประคลอดมาครึ่งตัวแล้วครับ ก็ยังดีครับยังทันคลอดอีกครึ่งตัว นี่เวลาอยู่ห้องคลอดอ่ะหัวมันจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยครับ ก็เลยจำเป็นได้ใส่หมวกอยู่ตลอดเหมือนกันครับ สภาพ ไหน ใครอยากเป็นหมอเพราะว่าอยากทำคลอดบ้างครับ